สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมมามทีวีนะคะ อยู่กับพี่เชฟเช่นเคยและนี่คือ recap เรื่อง กฎแห่งรักดึงดูดนะคะ ก็คือ พี่ฟิล์มกับน้องแจมนั่นเอง นั่นก็คือเราจะมา recap ใน อี พี ที่ห้านะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มกันเลย เปิดฉากมาเลยนะคะ ก็คือการที่ คุณชาญเดินมาหาคุณ พี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วว่าเจ๊น้ำว่าแบบ มีตังเข้าบัญชีมีนู่นมีนี่ก็คือทุกคนที่เราอะดูจบแล้วไงเธอแล้วเรารู้แล้วไงว่าตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นกลอุบายใช่ไหมมันไม่ใช่แบบ แต่ตอนแรกเราแอบตกใจเราแอบตกใจมากๆแล้วเราก็แอบคิดอยู่แหละว่าสสทเทพจะรู้ได้ยังไง มันต้องมีสักคนหนึ่งตอนแรกเราแอบสงสัย คุณคนขับรถด้วยเช่นกันแต่เราก็ไม่ได้แบบสงสัยมากเราเลยไม่ได้ออกตัวนะคะทุกคนโอเค ก็คือ อย่างที่เรารู้กันก็คือเจน้ำก็โดน โดน อย่างที่บอกก็คือเจน้ำไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดถึง ความลับความอะไรใดๆใช่ไหมก็แค่ไปออกสื่อรับตังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเป็นทางเลือกเธอ ยังว่าแหละเนาะ เงินทองอะเนาะไม่เข้าใครออกใครเออ ตินเราก็เสียใจเนื่องด้วยแบบเออไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ใกล้ชิดเธอคนข้างบ้าน เอาเป็นว่าเหมือนแบบโตมาด้วยกันเลยอย่างเงี้ย แบบสนิทกันมากอะไรเงี้ย ชานก็มาปลอบนะคะก็ไม่มีอะไรเนื้อหาก็เข้มข้นแล้วก็ตัดภาพมาที่ คุณหลาน คุณหลานเล่นน้องหมาตุ๊กตาน้องหมาที่สามารถพูดได้ไม่ใช่พูดได้สิบันทึกเสียงได้นั่นก็คือ พี่เจี๊ยบเดาว่าน่าจะมีข้อมูลอยู่ในนี้ แต่ว่าถ้ามันเป็นแค่เสียง มันสามารถใช้ได้เหรอ ใช้ในอะไรนะ ในคดีในหลักฐานอะไรเงี้ยเนาะอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นเราเดาเองนะว่าอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นเออ เนื่องด้วย อี พี เนี้ยมันค่อนข้างจะเข้มข้นนะทุกคนมันเลยทำให้แบบ เขาเรียกอะไรอะ ช่วงช่วงต้นๆก็จะมีเนื้อหาที่แบบซับซ้อนซับซ้อนเนื้อหาให้เราสืบสวนอย่างต่อเนื่องก็คือ หลังจากนั้นชาญก็มาหาคุณติน ด้วยการมารออยู่ในห้องซึ่งคุณย่าเป็นคนบอกมารอข้างบนจะได้เย็นอะไรอย่างเงี้ยเออในห้องก็อาจจะมีแอร์มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มา แล้วนางเอ็นดูนางอาบน้ำเพิ่งมาเนาะเออเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่ด้วยแต่ด้วยอะไรใดๆ ขอชื่นชมพี่ฟิล์มนะว่าแบบ พี่ฟิล์มเล่นละเอียดมากพี่ฟิล์มแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ สายตรงสายตาจริงๆเลยมันจริงเรามองเข้าไปอ่ะใช่ถ้าเราเป็นชาเราก็จะเป็นแบบนั้นแหละ นึกออกไหมเออน่ารักน่ารัก ที่สำคัญคือหล่อมากเธอ นางก็เย้าแหย่กันเล่น เย้าแหย่กันเล่น ก็หาว่าตินอ้อยใจเออแล้วก็ลืมฟื้นความหลังเกือบแล้วเธอเกือบจะลงเกือบจะ มี something wrong แล้วนะเพราะว่าแบบ กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มคุณย่า คุณย่ามาเรียกไปขายอะไรนะ จิ้มจุ่มโอ้ย คอยกระไดคอยกับแบบ เจ้ากระไดเนาะไม่ใหญ่ ลุ้นไงคนดูก็ลุ้นฉันนั่งลุ้นแบบ อยากให้เขานิดนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยเออคุณยากับมาก่อนเออ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมันแค่ อี พี นี้เท่านั้นเอง อี พี ห้าเท่านั้นเอง เนาะ และสุดท้ายเธอแอบแอบขำอย่างแรงเลยนะกับการที่แบบ ใส่เสื้อกลับด้าน น่ารัก น่ารักมากผม โอ้ยฉันฉันนึกพอแล้วฉันเยกหัวแหมฉันนึกพอฉันอะไรฉันเยกหัวโอ้ดีน่ารักน่ารัก เนาะ แล้วก็มีผู้ชายแอบยิ้มแอบหัวเราะกับความโก๊ะความโป๊ะนี้นะคะ พี่พิมพ์หล่อมากแบบ แล้วหลังจากนั้นก็คือลงไปช่วยคุณย่าในการในการ ขายอะไรนะ ขายจิ้มจุ่มเอ็นดูนะมีทัวร์จีนนะเออใส่ชุดนักเรียนตอนแรกฉันเข้าใจว่านักเรียนอะไรคือการถือธงไม่เข้าใจแต่พอเออเขาแบบ บ๊ายบายอะไรไปอย่างเงี้ยเออเข้าใจเข้าใจว่าเข้าใจสอดแทรกเข้าใจแบบเออทำเนาะดีนะดีนะอันเนี้ยชอบชอบเลย แล้วเสร็จ คุณย่าก็บอก คุณหลานว่าให้ไปซื้อของเพื่อที่จะมาทำกับข้าวให้หลานชายคนใหม่กินเธอ <laughs> น่ารักน่ารักแอบเป็นดูนะ แล้วอะไรคือการที่เดินออกมา ข้างข้างบ้าน แล้วมีดอกอะไรนะดอกไม้ชนิดหนึ่งซึ่ง ฉันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะลืมไปแล้วอะ ร่วงลงมาแล้วแล้วจะทำอย่างเงี้ย แล้วจะรับมา แล้วก็ เงยหน้าขึ้นไป แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างบนแล้วก็แบบว่า เธอฉันเขินนะฉันเขินตอนที่ดูคือแบบ เธอมันจริงมากขนาดฉันพูดฉันยังพูดแบบ มันบอกว่าถึงมันแบบว่า มันฟินมันจินมันฟูมันใจมันสวยงามมันละมุนละไมไปหมด มันโรแมนติก คนที่เขาปั้นซีนอ่ะ เขาต้องคิดยังไงอ่ะ นึกออกไหมเออ แล้วอะไรคือการ จูบดอกไม้จูบดอกไม้ที่ตรงนี้ แล้วก็เป็นโทรศัพท์ไปเลย ใส่แก้มตรงนี้เออ น่ารักน่ารักน่ารักมาก แล้วก็บอกว่ารอก่อนนะไปซื้อของแป๊บหนึ่งเออ อันนี้ก็คือใน part ของหลังจากที่เครียดมาจากต้นๆแล้วก็มามีน้ำจิ้มน้ำจิ้มตรงนี้นิดนึงก็น่ารักน่ารัก หลังจากที่กลับมาทำกับข้าวนะคะก็คือด้วยความที่คุณคุณทนายก็ลองกินอาหารที่คุณย่าของคุณตีนเป็นคนทำนะคะก็ด้วยความที่แบบว่าไม่เคยกินก็จะเก้งกังนิดนึงแล้วคุณย่าก็คิดถึงหลานขึ้นมาซึ่งทำให้เออ นักแสดงแสดงดีมากก็คือเข้าถึงเลยอะฉันเกือบฉันเกือบร้องเลยนะ ฉันก็ร้องไห้ง่ายอยู่แล้วไง แล้วก็ก็เลยแบบคุณชาญก็บอกว่าให้พูดถึงน้องบ่อยๆซึ่งซึ่งการที่พูดถึงอะมันเป็น มันยากมากสำหรับคนที่สูญเสียนึกออกไหมสิ่งที่เขากำลังจะจะบอกไปอะคือเขาอะลืมไปว่าเขาเองก็เคยสูญเสียมาก่อนซึ่งมันจะไปเฉลยตอนตอนที่ เขาตอนที่ตีนเล่าเรื่องหลานให้ฟังด้วยความเจ็บปวดซึ่งมันทำให้ให้ให้ชาญอะเข้าใจว่า เออเราก็เคยสูญเสียคนที่รักแบบนั้นมาการที่พูดถึงเขาแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เสียสะเทือนใจสะเทือนใจอะไรประมาณนี้เนาะโอ้ใช้คำไม่ถูกเธอนั่นแหละ แล้วชาญก็ขอโทษตีนว่าแบบเออขอโทษด้วยที่ที่พูดแบบนั้นไปเพราะว่า เขาก็เข้าใจแล้วว่าว่าความสูญเสียเป็นยังไงเขาก็เคยสูญเสียอะไรเงี้ยเออแล้วก็ดีกันแล้วก็ปลอบกัน แล้วเขาก็ ยิ้มให้กันตอนจบหมายถึงว่าตอนจบซีนนั้นเออน่ารักน่ารัก แล้วทั้งหมดทั้งมวลแก๊งแก๊งคุณทนายก็คือมีคุณพี่แล้วก็คุณมาท่า ใช่ไหมใช่มามาช่าหรือมาท่านี่แหละ มายา <laughs> ฉันไปเปลี่ยนชื่อเขา <laughs> ฉันจำไม่ได้โอเคคุณมายาเนาะก็ไปเช็คกล้อง ใดๆคือมันก็ไม่รู้อยู่แล้วพอเราดูจบแล้วเราก็รู้ว่าเออสิ่งที่ ทนายชาญอะ กำลังทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ หาหลักฐานอะไรเงี้ยพอมันไม่มีแล้วเขาก็ต้องแบบหาทุกอย่างอะไรเงี้ยไงคุณ แล้วเสร็จปุ๊บ ก็มีมือถือเข้า สู่ซื้อพลังเซี่ยวอย่างก่อนเออน่ารักน่ารัก โทรศัพท์ยังไงอ่ะให้เหมือนคนจีบกันมีไหมอะ จริงๆเลยนะเออแล้วพี่สาวก็แซวพี่สาวก็แซวก็บอกว่าเออ ป่าไม่ได้แบบ อะไรแค่คุยเรื่องคดีอะไรเงี้ยเออแล้วหลักๆได้น่ารักมากพี่พิมคือ พี่พิมเล่นดีมาก เนาะตรงนี้เออฉันก็ไม่ทำอะไรฉันก็ชมอย่างเดียว แล้วก็ จากการหาตุ๊กตงตุ๊กตาตุ๊กตุน ก็เห็น พี่ฟิล์มก็เห็นรูปของน้องๆที่เป็นเพื่อนซีกัน แล้วเห็นตุ๊กตาลูกหมาพอดีใช่ไหม แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าไป แล้วแอบสงสัยคุณทนาย เอ้ยไม่ใช่คุณทนายสิ คุณเลขา คุณคนขับรถ อยากรู้อยากเห็นเหลือเกิน ซึ่งคือตอนจบเราก็รู้แล้วว่าเขาร้าย เออ แล้วทีนี้ พี่ พี่ชายของเรา ก็มาตามหา ตามหายังไงก็ไม่เจอ คุณย่าก็งง แล้วสุดท้ายพอเจอรูปเสร็จปุ๊บ คุณย่าก็นึกออกว่าอยู่กับน้องเพื่อนของน้องต้นข้าว พอคุณชาญกลับมาใช่ไหม คุณชาญก็บอกกับ เลขาว่าไม่เป็นไรหรอก หาไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่เรามีหลักฐานว่าคุณลุงคนนั้นเขาไม่ได้อยู่ใน ในพื้นที่ ซึ่งเรารู้ตอนจบว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรอะ หลอก แล้วก็จริงๆ แล้วคุณลุงคนนั้นก็โดน ผูกคอใน ใน ในอะไรนะ ห้องขัง ซึ่งเลวร้ายมากเลยนะเธอ จริงๆนะ ไม่คิดว่าจะร้ายขนาดเนี้ย แต่ก็แอบคิดอยู่ว่า ว่าจะต้องมีแบบนี้บ้าง และสุดท้าย ไอ้เต้าน้อง ไอ้เต้าน้องแทนนี่ยังไงเนาะ ก็เสียใจไปโวยพ่อ ว่าพ่อใช่ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งพ่อเธอนั่นแหละ เขาก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ แล้วเขาก็มาวีนพี่ พี่บริการแล้วบอกว่า ถ้า ถ้าพอ ถ้าพอไม่มีตังค์ ถ้าไม่มีตังค์พี่จะอยู่กับผมไหมอะไรเงี้ย แล้วพี่ก็ไม่ตอบ พี่ก็อึกอักอึกอัก เธอแล้วจังหวะเดินผ่าน จังหวะเดินผ่านแล้วเพลงขึ้นบอกว่าอะไรนะ แค่เส้นบางๆ ไม่เคยจะข้ามมันได้เลย เกือบแล้วนะ ถ้าเรารู้ story ถ้ามันมี remind story ที่แบบว่าเขาเคยเล่นกัน เคยทำกิจกรรมร่วมกันหรืออะไรสักอย่าง ฉันร้องไห้เลยนะ เอาจริงๆ แต่เรายังไม่ได้รู้ รายละเอียดลึกๆของเขาทั้งสองคนไงเธอ เห็นแต่เออ คุณหนูโดนทำร้าย คนนี้ดูแล คนนี้ถามไถ่เป็นอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยเฉย ก็เลยยัง ยังไม่สามารถ แต่ คนพี่ คนพี่เล่นดี สายตารู้เลยว่าแบบ พูดออกมาไม่ได้อะไรเงี้ย เออ และ ในขณะที่ การวางแผนของคุณชาญ คุณทนายชาญ ก็คือวางระเบิดไว้ ดีที่ ซีรีส์ทำให้เห็นว่า ชาญไม่ได้หลอกแค่เลขาตัวเอง ชาญหลอกทุกคนที่ มีความน่าจะเป็น นึกออกไหม มันดีมากๆเลยตรงเนี้ย เพราะว่าเรา เราคิดว่าการที่ ชาญจะหลอกแค่คนเนี้ยเฮ้ยฉลาดเธอคือสิเก่งคักแท้อย่างแบบนี้ ก็คือ ซีรีส์มันทำให้เห็นว่าเออเนี่ยความความเป็นชาญ ทั้งเจ๊น้ำทั้งมายาทั้ง ทุกคนที่มีส่วนที่จะเป็นหนอนได้เลยอ่ะ ก็คือทิ้งไว้เลย และสุดท้ายมันก็มาออก คนขับรถ เห็นไหม ชอบชอบซีรีส์ตรงนี้ ชอบมาก จังหวะนี้คือฉัน ปรบมือนะ เพราะฉันไม่รู้ว่า จังหวะต่อไปคือเขาจะฆ่า พวกเธอกันเออแล้ว แอบตกใจ และไม่ได้คิดว่าจะมีการระบงระเบิดอะไรขนาดนั้นนะเธอตอนจบ หมายถึงว่าตอนสุดท้ายอ่ะเออ แล้วทั้งหมดทั้งมวลก็มาอยู่บ้านของ คุณพี่ คุณพี่สาว เรียกได้ว่าเป็นพี่สาว พี่หลักพี่สาวที่แบบว่าสนิทแล้วกันเนาะ แล้วก็ <laughs> ฉันได้ดูตอนที่คุณย่ามาเธอ น่ารักน่ารักน่ารักไปหมดเลยมันฟูไปหมดเลยหลังจากที่เจอเรื่องร้ายๆมันทำให้เราฟูฟูฟู แล้ว ที่คุณย่าบอกกับตีนบอกว่า ไม่ต้องห่วงย่า ย่าดูแลตัวเองได้ไม่ต้องห่วงย่า จังหวะนั้นก็คือ คำพูดกับ เขาเรียกอะไรคำพูดกับสายตามันมันมันบอกได้หลายอย่างมากคือเขาเล่นดีเขาเขาเป็นรุ่นใหญ่ เขาแค่ไม่ต้องห่วงย่าแล้วแบบสายตาเขาแบบ ก็คือยาวมากเลยนะในในในความหมายที่มันออกมาก็คือไม่ต้องห่วงย่าหรอกอยากทำอะไรก็ทำย่าจะแบบอะไรอย่างเงี้ยเออดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย ดีดีมากดีมาก แล้ว ฉันขอเล่าหน่อยเออแล้วการแล้วการที่ เธอไปนอนห้องเดียวกัน <laughs> แล้วพี่ฟิล์มคือเหนื่อยเอาพี่ฟิล์มอีกแล้ว คุณชายคือเหนื่อยมากก็เข้าใจนะเธอว่าการผ่านการต่อสู้ผ่านการ แล้วอะไรนะ แบบ เป็นตายร้ายดีมาเธอเข้าใจไหมก็เหนื่อยนางก็นอนอะไรคือการนอน ขนาดนั้นเธอ <laughs> แล้วตื่นเช้ามายังไงวีน วีนนะคะเอออยู่ตรงสนามดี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 วีนแล้ว <laughs> วีนผู้ชาย บอกว่าจะ อะไรนะคุณชายติน น่ารักนะใช้คำพูดน่ารักคนพูดก็น่ารัก มันเป็นคำพูดง่ายๆคำพูดจริงๆของคนคนจริงๆที่ใช้เลยอะเนาะที่เขาไม่ได้แบบแต่งให้มันดูอะไรเยอะขนาดนั้นอะชอบชอบ <laughs> แล้วการที่ ติน นึกถึงตอนตอนที่นางไปนอนอะเนาะด้วยความที่แบบว่า <laughs> พยายามที่จะไปนอนข้างเขา แล้วเขาก็นอนดิ้นโอ้น่ารักน่ารักแล้วนางก็ตกเตียง พอนางตกเตียงเสร็จปุ๊บ ชอบตรงที่นางอ่ะไม่บอก เพราะคุณชาถามว่าคุณยิ้มอะไร แล้วเขาก็ไม่บอก เขาก็บอกว่า ช่างมันเถอะไม่มีอะไรอะไรเงี้ยก็ก็เออคือยอมยอมยอมเลยมันมันสามารถ จริงๆเขาสามารถพูดได้เลยนะว่าแบบ ก็คุณน่ะอะไรอ่ะนอนดิ้นผมนอนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเขาสามารถพูดได้แต่ด้วยความที่เป็นตินน่ะ คือยอมเพราะว่ารักนึกออกไหม คนที่ยอมคนรักนึกออกไหมมันจะเป็นแบบนั้นเธอเข้าใจไหม เหมือนแบบนิดๆหน่อยๆก็เอออะไรอย่างเงี้ยเธอมันเป็นอย่างนั้นจริงๆภาพมันออกมาเป็นอย่างนั้น แล้วถ้าเกิดว่า เขารักใครเขาก็จะยอมแบบนี้ไงเธอดีมากเลยอ่ะอันเนี้ย แล้วสุดท้ายก็ได้รู้เรื่องราวว่า ตุ๊กตาตุ๊กตุนอะอยู่ที่ไหนกลายเป็น ที่บ้านเกิดของคุณชาญซึ่ง อี พี ต่อไปเราเดาว่า จะต้อง เป็นปมของชาละ ว่าจะแก้ยังไง แต่แอบติดนิดนึงตอนจบเธอตอนที่คุยกับคุณพี่ แล้วชาญบอกว่าชาญไม่ได้ต้องการที่จะใช้กฎหมายจริงๆในการจัดการกับทัดเทพซึ่งเราคิดว่า ยังไงอ่ะชาญมันจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาเลยนะที่จะต้องเป็นปัญหากับตินอ่ะอันเนี้ย เพราะว่า ชาญแบบ คือนึกออกไหม นักกฎหมายที่ไม่เชื่อในกฎหมาย มันทำให้เรารู้สึกว่า ว้าวทำไมซีรีส์มันทำจริงๆอ่ะเราเข้าใจเราเข้าใจในมุมตัวละครเลยนะเพราะว่า เธอเขาคิดมาอย่างเงี้ยเป็นสิบปีสมมุติว่าเขามี mindset อย่างเงี้ยมาเป็นสิบปีแล้วเขาจะมาเปลี่ยนแป๊บเดียวมันไม่ได้เธอเข้าใจไหมมันจะต้องมีการเปลี่ยนซึ่ง คนที่เขา คนที่จะเปลี่ยนเขาหรือว่าทำให้เขากลับมาเชื่อใน ในกฎหมายหรือว่าเชื่อใน ความถูกต้องจริงๆอ่ะ ก็คือตินแน่นอนอันเนี้ยแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเราต้องผ่านอะไรเยอะๆเราคิดว่าอย่างนี้เนาะเราคิดไว้เอาเองเดาๆนิดๆแล้วตอนจบก็คืออย่างที่โดนทัดทานโดนจากคุณพี่สาว แล้วแววตาของของ ชาญเปลี่ยนเธอคิดดูว่า ใน มันมันหลายอารมณ์มากเลยในหน้าเดียวอะ นึกออกไหม ในนั้นอะทั้ง ทั้งมีความหวังที่จะได้เจอหลักฐานทั้งมีความ ทั้งมีความกลัว ที่จะ ทุกอย่างอะมันออกมาจากหน้าเดียวอะ ซึ่งเราเราอธิบายไม่ถูกแต่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือหลายอารมณ์มาก ซึ่งทำได้ยังไงอะเธอเข้าใจไหมคนเรายิ้มก็ยิ้มสิร้องไห้ก็ร้องไห้สิอย่างเงี้ย แต่อันนี้แบบ พี่ฟิล์มคือสุดๆตบมือ โอเคแล้วมันก็เป็นการจบที่แบบว่า ค้างคาอยู่ โอเคทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการ recap ซึ่งเรา ทำงานมา <laughs> ขออนุญาตบอกตรงนี้ก็คือพี่เจ๊ยบทำงานมาเนาะแล้วทีนี้มันเลยทำให้แบบ ล้า ด้วยการพูดก็จะช้าหน่อยเพราะว่าสมองค่อนข้างที่จะไม่ค่อย ทำงานเท่าไหร่ เนาะแต่ก็อยากจะมารีบอยากจะมาพูดอยากจะมารีบคุยอยากจะมา เมาส์กับทุกคนด้วยใครที่มีอะไรจะเมาส์เมาส์เลยนะคะใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับใครที่อยากแนะนำอะไรก็แนะนำได้เลยนะคะ แล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจี๊ยบด้วยนะสำหรับคลิปนี้เจี๊ยบลาไปก่อนบ๊ายบาย